นี่เลยนะคะ ตีห้าครึ่ง วิ่งพรวดพราดเข้ามา ตกอกตกใจกันไปหมดนะคะ สรุปโดนแมวจรวิ่งไล่กัดมานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะพาดูอะไรนะคะ คือขำแต่เช้านะคะ นี่นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมีรู อันนี้คือตอนแรกไม่รู้โดนอะไรเนาะ มันเป็น มันเป็นรูอยู่นิดนึง เออ เราก็เอาอะไรมา เอามุงลวดมาสานๆของเราไว้อะนะคะ ต่อมามีแมวเนาะ เล่าไปเรื่อยนะคะ ไร้สาระ มีแมวมา แมวเขาก็พยายามเอาขาหน้าเขาเนาะ ก็มาเขี่ยๆแถวนี้นะคะ จนมันก็เริ่มขยายใหญ่ เขาเอาปากกัดบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็ปล่อยไป เออ รักเขาอะนะคะ เออ ก็ให้เขากัดเขาเขี่ยอะไรของเขา นี่นะคะ ที่จะให้ดูคืออันนี้นะคะ ตอนแรกคือพวกเราก็จะสงสัยกันนะคะ ว่ามันคืออะไร ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแมวมันรอดไม่ได้เหรอ ทำไมขนมันถึงติดอย่างนี้ แต่ทีนี้เมื่อเช้าก็เลยอ๋อนะคะ เพราะว่าแมววิ่งพรวดเข้ามา ร้องแล้ววิ่งพรวดเข้ามานะคะ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาขาแหย่ไปตรงนี้นะคะ อีกตัวที่ไล่มาก็คือ ก็คือมายืนตบกันอยู่นะคะ เอามือแหย่เข้ามานะคะ ก็เลยต้องไล่ออกไปอีกตัวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็มาหลบภัยนะคะ ก็คือที่มาอยู่บ้านเราประจำนี่แหละค่ะ เขาก็จะมีแมวจรเนาะ ชอบมากัดกันอยู่แถวหน้าบ้านเรา ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แมวชอบมากัดกันหน้าบ้านเรา เออ สงสัยมันทำเลมันดีเนาะ เออ เหมาะกับการมากัดกัน <laughs> เล่าไปเรื่อยนะคะ